ส่วนที่จังหวัดราชบุรีกลุ่มนักปั่นจักรยาน 60 คนจากชมรมจักรยานอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาที่มีความตั้งใจปั่นเข้าสู่กรุงเทพมหานครเพื่อร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ 88 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งขบวนจักรยานเข้าสู่ถนนเพชรเกษมที่แยกวังมะนาวอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเมืองและผ่านเข้าถนนเลี่ยงเมืองราชบุรีก่อนเข้าสู่เส้นทางหลักถนนเพชรเกษมผ่านอำเภอโพธารามและแวะพักที่ศูนย์บริการมิตซูบิชิเตชะอัมพรที่แยกสะพานยกระดับอำเภอบางแพก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังอำเภอบ้านโป่งและเข้าสู่จังหวัดนครปฐมโดยมีตำรวจและเจ้าหน้าที่มูลนิธิคอยอำนวยความสะดวกตลอดการเดินทาง โดยค่ำวันนี้จะเข้าพักค้างคืนที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมก่อนจะเดินทางต่อรุ่งเช้าวันที่ 5 ธันวาคมเพื่อร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรที่บริเวณท้องสนามหลวง